โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ SpacePattaya เป็นโรงแรมที่ธีมแบบอวกาศ
เราจะทำเป็นโรงแรมที่เป็น theme hotel ที่เป็น completely theme hotel แห่งแรกในเมืองไทย
ข้างในตัวตึกจะเหมือนยานอวกาศ
โรงแรม Grand Center Point Space พัทยานะคะ ก็มีแนวคิดจากการที่นำเอาการท่องเที่ยวทางอวกาศ เอามาใช้เป็นแนวคอนเซปต์การออกแบบค่ะ ส่วนหนึ่งที่ตามมาก็คือคอนเซปต์ดีไซน์ที่เรามองถึง Futuristic Design ค่ะนำเอาความรู้สึกของความทันสมัย บวกกับโลกอนาคตทำให้เป็นธีมที่ลงตัวค่ะ เราก็คิดพัฒนาต่อไปว่าแล้วเทคโนโลยีอะไร หรือว่าเทรนด์อะไรที่กำลังนำสมัยที่สุด ดังนั้นเนี่ยการเอา Projection Mapping เข้ามา มันสร้างความโดดเด่นที่วงการโรงแรมยังไม่มีใครทำ
ในงานนี้เนี่ยมหาจักรเนี่ยเราก็ทำเกี่ยวกับระบบเสียงแสงภาพนะครับ Projection Mapping โปรเจกต์นี้เนี่ยสำคัญมากครับ ยังไงยังไงเนี่ยก็ต้องใช้โปรเจคเตอร์ครับ
การเลือกเอาเครื่องโปรเจคเตอร์ที่เหมาะสมในอันดับแรกก็คือความคมชัด ดังนั้นเนี่ยตัวที่จะแสดงและถ่ายทอดผลงานของเราได้ดีที่สุดจึงเป็น Panasonic ค่ะ
เครื่องเนี่ยมี ANSI lumen ถึง 50,000 ANSI lumen แล้วก็เป็น 4K ครับ ตอบโจทย์ในด้านของสีความสว่างเนี่ยคือใช้ตัวเดียวก็ cover เกือบทั้งตึกเลยครับ
ทาง Panasonic เนี่ยก็นำผู้เชี่ยวชาญเข้ามานะคะ แล้วก็ให้คำปรึกษา แล้วก็ด้วยคอนเทนต์ที่นำสื่อมา ตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าทั้งแสงสีเสียงมาครบด้วยค่ะ
สิ่งที่ท้าทายของงานนี้มันเป็น Kinetic Wall ครับ Kinetic Wall โดนลมเนี่ยมันจะพลิ้วอะครับ พอมันพลิ้วเนี่ยมันทำให้แสงมันหักเห เวลาเราฉายเข้าตัวตึกที่เป็น Kinetic Wall เนี่ยตัวภาพเนี่ยมันจะไม่นิ่ง โปรเจคเตอร์ 50,000 ANSI lumen ก็ถือว่าเอาอยู่ครับ
คนพัทยาก็จะสามารถเห็นภาพ Projection Mapping ที่หน้าโรงแรมเราได้ไปจนแบบไกลมากเลย
ไม่ว่าจะเป็นทางนาเกลือหรือว่าจะมาทางอ่าวพัทยาครับ จากตรงนั้นเนี่ยสามารถมองมาเห็นในตัว mapping ของเราเลยครับ
เรา complete ในเรื่องของความเป็นธีมอวกาศที่แท้จริง บวกกับความเป็น futuristic เป็นโรงแรมแห่งโลกอนาคตที่แท้จริงด้วยค่ะ
งานนี้เราทำเพื่อลูกค้าเลยครับ แล้วก็เป็นเครื่องแรกของ Southeast Asia ครับ งานนี้เลยจบที่ Panasonic ครับ